แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ minerva tarot สุขภาพจะดีขึ้นไหม แน่นอนว่าต้องเพิ่มการศึกษานะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาหมอที่เก่งหน่อย หรือว่าต้องพูดคุยเสาะหาว่ามีวิธีการไหนในการรักษาตัวเองได้บ้าง และที่สำคัญคือต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เป็น positive thinking เข้าไว้นะคะ มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะ และนางฟ้าคอยอวยพรให้กับคุณอยู่ เพียงแค่คุณจะต้องให้อภัยกับเรื่องที่คุณยังติดค้างอยู่นะ เพราะว่าใจคุณยังไม่เคลียร์ มันก็เลยทำให้ส่งผลกับสุขภาพ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณกังวลใจ เปิดใจสื่อสารกับใครบางคนที่คุณไม่กล้าพูดในเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องสื่อสาร ปรับสมดุลร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ สุขภาพดีขึ้นแน่นอน ขอให้หายไวๆนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ